ติดตาม 365 Breaking News ในเวลา 11 นาฬิกานะคะ หลังจากที่เริ่มมีฝนตกลงมาทำให้ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น โดยปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ 166 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 17.7% น้ำที่ใช้การได้เหลืออยู่ตอนนี้ 126.4 ล้านลูกบาศก์เมตร น้อยลงกว่าเดือนก่อนที่ปริมาณน้ำคิดเป็น 22% ทั้งนี้ที่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก สภาพขณะนี้ปริมาณน้ำเหลือน้อยมาก แม้มีน้ำไหลผ่านประตูระบายน้ำก็ตาม ทางนี้คาดว่าน้ำในเขื่อนจะเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร เนื่องจากในช่วงนี้ได้มีน้ำฝนตกลงมาบ้างแล้ว และคาดว่าฝนก็จะเริ่มตกตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม หรือต้นเดือนมิถุนายนนี้ โดยทางเขื่อนแควน้อยยืนยันว่าปีนี้จะมีน้ำเพียงพอต่อการเกษตรพื้นที่เป้าหมาย 150,000 ไร่อย่างแน่นอน สหประชาชาติหรือ UN เรียกร้องให้รัฐบาลสาธารณรัฐคองโก ยุติการเนรเทศเมืองพลเมืองของประเทศเพื่อนบ้านอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกออกนอกประเทศ หลังจากมีผู้ถูกเนรเทศจำนวนกว่า 130,000 คน ถือเป็นวิกฤตความตึงเครียดที่เลวร้ายที่สุดระหว่าง2คองโกในรอบหลายปีทั้งนี้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา UN ได้รับรายงานถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชน การทำร้ายร่างกาย รวมถึงการข่มขืนที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ถูกเนรเทศ พร้อมได้รับคำเรียกร้องให้ทำการสอบสวนด้านมนุษยธรรมอย่างเป็นทางการ ผู้แทนพิเศษของสหประชาชาติด้านความรุนแรงทางเพศ ในสถานการณ์ความขัดแย้งเรียกร้องให้รัฐบาลสาธารณรัฐคองโก ยุติการเนรเทศที่เกิดขึ้น โดยขอให้คำนึงถึงเหตุผลด้านมนุษยธรรม ในขณะที่รัฐบาลของสาธารณรัฐคองโกให้เหตุผลถึงการสั่งเนรเทศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งนี้ว่า ผู้อพยพที่มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกนั้น มักเข้ามาแย่งงานก่ออาชญากรรม สร้างความสกปรกในประเทศของตน ติดตามข่าวช่วงต่อไปได้ใน 365 Hot News เวลา 12 นาฬิกาค่ะ